บอกป้ายังว่าจะขึ้นบ้านแล้วทำไง
ท่าหนึ่ง อ่ะ
อ่ะป้าขึ้นบ้าน โทรศัพท์ให้แม่ก่อนเร็ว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 นาฬิกาปลุกดังเร็ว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 โอ้โหนี่ไม่ได้พาเพลินนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าว่านาฬิกาปลุกดังโอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปปิดข้างบนก่อนไปปิดนาฬิกาปลุกให้แม่ก่อนเร็ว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 เราค่อยลงมาเอาเออเร็วแม่มันร้องใหญ่แล้วเร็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 วไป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  วันนี้ตื่นลงมาแต่เช้าค่ะนาฬิกาดังก่อนตื่นอ่ะเร็ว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  อ่ะไปไปนาฬิกาปลุกอยู่ไหนนาฬิกาปลุกอยู่ไหน ปิดให้แม่ก่อน ไหนอะ อ่ะปิดให้แม่ก่อนเร็ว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 ปิดนาฬิกาให้หน่อยปิดนาฬิกาปิดหน่อยปิดหน่อยอ่ะปิดหน่อยแล้วแล้วปิดนาฬิกาปลุกก่อนปิดนาฬิกาปลุกได้ไหม นี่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 อ่ะปิดให้หน่อย อ่ะปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย ปิดได้เปล่า อ่ะปิดไม่ได้เหรอ อ่ะ อ่ะดับแล้วค่ะทุกคน อ่ะไปลงข้างล่างไปหาป๊ากันปิดนาฬิกาปลุกเสร็จแล้ว มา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  งานไม่ได้ได้ทำอะไรเลยเอารางวัลอีกแล้วเอารางวัลอีกแล้ว ฮะ ฮะอ่ะถือลงไปให้ป๊า เอาไป ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ปิดเองเนี่ย ฮะ เดี๋ยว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  เฮ้ยได้ขนมโกยแนบเลยดูมันดิรอด้วย เอา ไปไม่ได้ทำงานอะไรเลยป้า อ่ะแล้วยังไง ไม่ได้ปิดอะไรให้แม่เลยแล้วจะได้รางวัลหรอ ได้เหรอคะ หูมันโคตรดีเลยนะพาเพลินอะ มานี่ อ่ะไปไปให้ป้าไปให้ป้าแกะให้ป้าแกะไป ไปให้ป้าแกะ ไปให้ป้าแกะ อ่ะ อ่ะอ่ะโอเคแม่แกะให้แม่แกะให้ นั่งลงป้าเขาพิมพ์อะไรอยู่ไม่รู้อ่ะนั่งซิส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  อ้าวค่อยๆนะ อ่ะค่อยๆงับงับอ๊บ อืมงับงับงับเออชิ้นเดียวพอ ชิ้นเดียวก่อนเข้าใจ ฉี่เสร็จแล้วขึ้นบ้านไปไม่ต้องไปหาอะไรถือไม่มีอะไรให้ถืออ๋อ โอ้โหยื่นหน้าไป อืมอ่ะพอแล้วปะ ปะ แล้วบอกป้ายังว่าจะขึ้นบ้านแล้วทำไง บอกป้ายังว่าจะขึ้นบ้านแล้วทำไง
ข้างหนึ่ง อ่ะ
อ่ะปลาขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านสิมันจะห่วงกินอยู่นั่นน่ะ
เออเออ
พอพอ
ไปเร็วเร็วปลาไปเก็บแล้วไป
ปาเก็บแล้ว ไป
ไปขึ้นบ้านกับแม่มา เร็วมา ไปเถอะพาเพลิน แม่ไปแล้วนะงั้นน่ะ ไม่ต้องรออะไรไปต้องรออะไรแน่ โคตรเชื่อฟังอันนี้ถือลงมาเมื่อเช้าอ่ะให้มันถือขึ้นข้างบนอีกอ่ะไปถือขึ้นข้างบน ไปสิ ให้ป้าส่งอีกโอ๊ยกูระเบื่อ ไปเลย หืมดีดตูดซะเลย ไม่ต้องไปมองเขาเขาไม่ส่งหรอก โอ้ ถือขึ้นบ้านไปเลยนะ ไม่ต้องไปหันไปมองอะไรทั้งสิ้นไปเขาไม่ส่งเขาติดธุระ ฮึมฮึม ไปไป ไปไปทางนู้น ไปเลย ไปรอเช็ดตัวเลย